ค่ายลูกเสือหลอนจังหวัดสระบุรี คุณตีซะด้วยอย่างกับกล้วยน้ำว้าได้โพสต์เล่าเรื่องหลอนเรื่องนี้ในกลุ่มแก๊งเดอะโกสเตอร์นะครับ โดยเรื่องนี้มีอยู่ว่าย้อนไปเมื่อประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปเป็นวิทยากรลูกเสืออยู่ประจำที่ค่ายนี้ ในช่วงปีนั้นค่ายนี้บูมมาก มีลูกเสือเนตรนารีมาเข้าค่ายตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคม ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ มีเข้าแทบทุกวัน แบบว่า สองถึงสาม เดือนได้หยุดพักวันหนึ่งก็มี มีอยู่โรงเรียนหนึ่งลูกเสือเนตรนารีน่าจะเป็นมสองมสาม วันแรกที่เด็กมาถึงก็ปกติ รับเข้าลงรถตรวจกระเป๋าต่างๆ เสร็จก็แบ่งกลุ่มเข้าห้องประชุม ทำพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยก็แบ่งเข้าที่พักซึ่งเป็นที่พักโซนสอง กว่าจะเสร็จก็เที่ยงวัน พอกินข้าวกลางวันเสร็จบ่ายก็นันทนาการ ตีกลองร้องเพลง แล้วก็เข้าฐานผจญภัย ลวดหนามสะพานเชือกต่างๆ ตอนนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามปกติ เย็นกินข้าวเสร็จก็ปล่อยทำธุระส่วนตัว หนึ่งทุ่มตรงก็เรียกรวมกันที่ห้องประชุมนันทนาการ แล้วก็ลงฐานผจญภัยกลางคืนกันต่อ ชิมจำคลำดมหุ่นตก สร้างสถานการณ์ทดสอบกำลังใจ เดินฐานกลางคืนเด็กก็จะเดินอ้อมฝายน้ำล้น ซึ่งฝายน้ำล้นจะอยู่ขวามือก่อนถึงห้องประชุมแรกโซนสอง เด็กก็จะเดินออกจากห้องประชุมฝั่งขวา เดินวนฝายน้ำล้นแล้วก็กลับเข้าห้องประชุมในฝั่งซ้าย ระหว่างทางมีเทียนจุดตลอดให้เด็กเดินตามแสงเทียน เด็กจะเดินทั้งหมดประมาณ สามสิบ หมู่ หมู่ละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า คน ตัวผมจะไปอยู่ที่ฐานทดสอบกำลังใจ แล้วฐานสุดท้ายจะเป็นของยายจอย จะคอยบอกทางเด็กกลับเข้าห้องประชุม กลับมาที่ฐานของผมจะมีพวกพี่ๆกู้ภัยของสว่างสระบุรี จุดมวกเหล็กมาช่วย จะมีโลงศพพวงหรีดกระถางธูปแบบว่าครบเลยก็ว่าได้ แล้วผมกับเจ้าเบ้นกู้ภัยก็ผลัดกันลงไปนอนในโลง เพื่อจะคอยแกล้งเด็กๆตอนที่ให้เด็กเอามือล้วงลงไปหยิบของในโลง ผมซึ่งไปนอนก่อนตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไร จนเด็กผ่านไปสักประมาณ สิบห้า หมู่ เจ้าเบ้นก็ขอลงไปนอนบ้าง เด็กเนตรนารีก็ผ่านไปสัก สามถึงสี่ หมู่ เจ้าเบ้นก็นอนเงียบไม่พูดอะไรสักคำ ผมก็เอะใจเลยเปิดผ้าที่คลุมโลงดู ก็เห็นเจ้าเบ้นนอนตาค้างน้ำตาไหล ผมเลยรีบเอาเจ้าเบ้นออกจากโลง สอบถามได้ใจความว่าเจ้าเบ้นรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เหมือนว่ามีคนตัวใหญ่ๆลงมานอนทับ ผมได้ยินก็รีบวอให้พี่โอกู้ภัยอีกคน ให้รีบเอารถมาพาเจ้าเบ้นไปโรงพยาบาล พี่โอแกก็วิ่งมาจากฐานหุ่นตก ผ่านผมไปผ่านยายจอย เพื่อจะไปเอารถที่จุดจอดที่หอประชุม พอรถมาถึงก็เปิดประตูข้างคนขับ เพื่อจะเอาเจ้าเบนซ์ขึ้น แต่กลับเปิดไปต้องตกใจ เพราะว่ายายจอยนั่งเลือดอาบหน้าอยู่ในรถ ก็วุ่นวายกันเลยตอนนั้น ถามได้ใจความว่าแกหกล้ม ล้มยังไงก็ไม่รู้ ถามพี่โอก็ว่าได้วิ่งชนแกหรือเปล่า แกก็บอกว่าไม่ได้ชน ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ รีบพากันไปโรงพยาบาล สรุปเจ้าเบ้นไปนอนเล่นที่โรงพยาบาลสองชั่วโมง ก็ได้กลับ หมอหาสาเหตุไม่เจอ กลับไปจุดธูปขอขมาก็หาย ส่วนยายจอยโดนเย็บคิ้วขวาไปสิบห้าเข็ม ขากลับผมก็ถามพี่โอซ้ำว่าได้วิ่งชนยายจอยไหม ยายจอยเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ชน วิ่งห่างกันเป็นวา กลับมาถึงค่ายก็ดึกละ เด็กก็เข้านอนกันหมดแล้ว ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามอะไรกันมาก แยกย้ายกันไปอาบน้ำนอน จนมาถึงตอนเช้าของวันที่สอง ระหว่างพาเด็กไปเดินทางไกล ก็คุยกันไป จนมีเนตรนารีบอกว่าเมื่อคืนหนูเห็น ผมก็ถามว่าเห็นอะไร เด็กบอกว่าพ่อหมู่ของเขาออกจากฐานผม กำลังเดินไปจะถึงยายจอย ซึ่งยืนรอก่อนถึงห้องประชุม ก็มีพี่โอวิ่งแซงหน้าไป แต่เด็กเห็นกันทั้งหมู่ว่ามีมือใหญ่ๆลอยตามหลังพี่โอไป พอพี่โอวิ่งผ่านยายจอยไป มือใหญ่ๆอันนั้นชนเข้ากับยายจอยจนตีลังกาล้มหน้ากระแทก หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าลงไปนอนในโรงอีกเลย มีก็แค่ให้เด็กผ่านมาจุดธูปขอขมาแทน